สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวธงนาดูน channel ครับ มื้อนี้มีโอกาสต้อนรับคุณพ่อ
ครับไทยรัฐ พ่อไทยรัฐ
พ่อไทยรัฐ
ครับวงศรี
ครับ
อยู่บ้านระเบิก หมู่ที่สี่ ตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
มื้อนี้คุณพ่อเดินทางมา สวนพุทราสามรสแสงทองของบ่าวธงอ่าเพื่อมา
ศึกษา
ศึกษาแล้วก็เอาต้นพันธุ์มาครับ
ครับครับ
ครับผม ก็เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้มาชมฮอด สวนพุทราสามรสแสงทอง ของแท้ครับพี่น้องของสวนบ่าวธงปลูกเองครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาสองปีแล้วครับปีนี้เขาปีที่สามครับ ก็คุณพ่อมาได้เห็นฮอดสวนฮอดหม่องเป็นยังไงครับ
ก็ พอใจมากเลยเดี๋ยวก็ จะติดต่อมาเรื่อยเดี๋ยวก็จะมาเยี่ยมมายามอีก
ครับผม
เพราะเราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้
<laughs>
อืม
เอาคุณพ่ออายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
โอ้ยปีนี้ก็ ป่าเข้าไปแล้วเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้านะครับนี่แข็งแรงนะครับพี่น้องนี่
ยังมีไฟ
โทษ ติดต่อผมหลายอาทิตย์แล้วครับ จนนำมาหอดสวนเลยครับพี่น้องนี่นี่ก็เป็นการ ยืนยันจากเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อว่า สามรสแสงทองของเฮานี่เป็นพันธุ์แท้ปลูกได้ขายจริงครับว่าจะใส่ปุ๋ยหดน้ำฉีดฮอร์โมนแล้วก็ ฉีดยาป้องกันตามช่วงจังหวะครับพี่น้อง นี่ครับพามาเบิ่งสวนนะครับ อันนี้ก็ป้านี่เป็นป้าปลูกไม้นะครับคุณพ่อ
ครับ
ปลูกไม้วังวังเลี้ยงนี่บ่ค่อยได้รักษาปานใด ปกติกติคันรักษากับต้นท่วมหัวแล้วครับ อันนี้เพิ่งมาฟื้นวัง ช่วงฝนลงนี่ครับ
แค่นี้สำเร็จอยู่แล้ว
ครับ ก็นี่แหละครับก็ไล่กว่าครับอยู่นี่รถทั้งหมดร้อยห้าสิบต้นไล่กว่า ปีที่แล้วก็เห็นเงินเสียนครับปีที่แล้วขนาดรุ่นสุดท้ายครับ
อืม
รุ่นเดียว
เอาอะไรอีกเนาะทำนา
อืมครับ
สิบไร่ก็ขายไม่ได้พอแสนหนึ่งอ่ะ
โอ้ครับ
<laughs>
<laughs> รถไถมันกินหมดรถเกี่ยวมันกินหมด
ครับผม
บ่เหลือ
รุ่น คุณพ่อเนี่ยเพิ่นประสบการณ์หลายอยู่แล้วครับ ในการเฮ็ด สวนเฮ็ดเกษตร
ผมเฮ็ดมาทุกอย่างอยู่กาบเชิงก็ปลูกมะพร้าว
อืมทุเรียน
พันพันกว่าต้น
ทุเรียนก็เฮ็ดแล้ว
ทุเรียนก็เฮ็ดแล้วแต่ก็ ว่าจะไม่สู้ต่อไปอ่ะ
เอาคิด
ทำก็ทำน้อยๆอ่ะ
ไป เห็นได้ยังไงว่าคืออยากเฮ็ดบักพุทราสามรสครับ
อ้าวก็เบิ่งในยูทูบเห็น
แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ
สวนพอเป็นผมก็ดู
อ๋อ
ใน ยูทูบ อะทุกสวนมาก็
แล้วก็ไม่เห็น
ก็ว่า
เห็น
ได้แต่เงินแสนเนาะ
แล้วก็ไม่เห็นช่องของผม
อืม ครับ
ก็เลยโทรมาเลยบัดนี้
ก็เลยโทรมาเลย
ครับผม
ว่านี่เราทำอย่างเดียวคือถ้าเราทำแต่สวนยางอย่างเดียวมันก็ได้แค่รับแค่นั้นแหละ
ครับผม
ได้กินได้อยู่ได้ใช้อย่างพอดีแต่
อืมตาพูดดี
ถ้าเราเพิ่มไอ้ตัวนี้เข้าไปอีก ละมุดก็ปลูกแล้ว
ละมุดก็ปลูกแล้ว
อ่า
ทุเรียนก็ลองมาแล้ว
ทุเรียนก็ลองแล้ว กล้วยก็ลองแล้ว
อ่า
หน่อไม้ก็ลองแล้ว
<laughs> ตอนนี้
<laughs> หมาก มะพร้าวก็ลองแล้ว
ตอนนี้ทุเรียนตาย
ทุเรียนตาย
ก็เลยเอาพุทราไปปลูกแทน
เลยเอาพุทราไปปลูกแทน
ครับผม
กับละมุดมังคุดก็ลงให้มันเต็มสวนแหละ
เออเออเออ จะน้อยก็เป็นสวนใหญ่นะครับจะน้อยเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่เกินสองปีเลย
เออ
<laughs> กินไม่หมดหรอก
พุทรานี่พุทรานี่บ่เกิน
โอ้ย
พุทรานี่บ่เกินหกเจ็ดเดือน
ครับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อย ช่องบ่าวธงนาดูน channel สิ พาไปไทยสวนของคุณพ่อนะครับอยู่ฮอดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวจะเออ
ไป เลยยินดีต้อนรับทุกท่านถ้าไปหน้าแล้ง
ครับผม
โอ้ยเรื่อง
เออแข็งแรงมากนะครับรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้รุ่นป่าได้ครับพุทราเนี่ย
ปัด
กับข้าวกับน้ำนี่บ่อดหรอก
<laughs> เออ
ปัด
ผมมีสระตั้งแต่โลกอ่ะ
โอ้โห
อ
ปลา
สุดยอดครับสุดยอดื
ม
กินไม่หมดหรอกทอด
เจ้าหน้าที่เหรอ
เนี่ยพวกคนทอดแห หวานทีหนึ่งก็เป็นครุครุอ่ะ
ทำไมมันทิ้งเราอ่ะ
ฮะ
อืม
ครับ ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับเด้อ
ครับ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 
ที่แวะมาอุดหนุน ต้นพันธุ์พุทราสามรสแสงทองฮอดสวนบ่าวธงแล้วก็มาเยี่ยมสวนครับ
ครับครับครับ ครับ
แล้วแรงบันดาลใจจังไดครับคืออยากปลูก
แรงบันดาลใจนี่ก็คือ คนขยันก็เฮ็ดหยังก็บ่ยานเหน็ดเหนื่อยเนาะ
เออ ครับผม
<laughs> คือถ้าพุทรานี่ก็ เห็นเขาได้เงินหลายเราก็
อืม
ที่เราก็มีพอเฮ็ดได้ก็เลย
ครับผม
ตัดสินใจว่าเออเราเป็นพืชเสริมอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
พอเราปลูกหลายอย่างอยู่กับสวนแล้ว
อืม
ทำอะไรตัวนี้มันเสริมขึ้นมาอีกก็แกวันนี้อย่างน้อยก็คงจะสบายแล้ว
ครับผม ครับ
<laughs> เราไม่เคยขอลูกขอเต้าไม่ประมาทอ่ะ
ครับผมอ๋อ
ชีวิตมันต้องสู้
ครับคลิป
ครับผม
นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องแล้วคลิปหน้ามาพอกันไหมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แก